สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Summoner War Sky Arena เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับ meta หลักๆที่ทุกคนยังใช้อยู่ณตอนนี้ดีกว่านะครับผม วันนี้ก็เหลือประมาณสัก สามสิบเจ็ด วันก่อนที่ อาร์ ที เอ กำลังจะปิดตัวลง ตอนนี้ meta ก็แอบปรับเปลี่ยนนิดนึง แล้วก็มีหลากหลายตัวมากๆนะครับผมที่รู้สึกว่ามีเปลี่ยนไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอฝากก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆ ไปเข้ารับชมกันเลยดีกว่านะครับผมมามาดู meta หลักๆที่คิดไม่ออกให้ใส่ตัวพวกนี้มาก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้ปรับเปลี่ยนมานิดนึงเป็นระดับ meta ที่ เอส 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 ดีกว่านะครับผม อย่างแรกเลยก็คือ Oliver นะครับ Oliver หนึ่งตัว น้องยักษ์ธาตุน้ำหนึ่งตัวตัวนี้นะครับผมเป็นโดเกบีธาตุน้ำแล้วก็อีกหนึ่งตัวธาตุไฟที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือจินธาตุไฟนะครับผมเป็นสาม meta หลักที่คิดไม่ออกให้หยิบพวกนี้มาก่อนนะครับ แล้วค่อยเลี้ยวหลากหลายมากนะครับผมเวลาใช้งานของตัวพวกนี้นะครับ ส่วนหลักก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมคิดไม่ออกให้หยิบตัวพวกนี้แล้วก็ดับแบบดับสี่ดับห้าพยายามดับดักประมาณนี้ดับแก้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าเวลาเล่นเล่นยังไงนะครับ มาดูกันนะครับผมว่าเขาเล่นกันยังไงบ้างสำหรับ meta สามตัวนี้นะครับสามตัวนี้หลักๆเลยคือเอาจินมาเพื่อขัดในเรื่องของ skill ฝั่งตรงข้ามนะครับผมตัวสำคัญสำคัญตัว speed จ๋าตัว damage อะไรเงี้ยที่เรารำคาญที่สุดนะครับผมอันนี้ก็ดึงในเรื่องของตัวทันจิโร่มาก่อนเลย ไม่ใช่ทันจิโร่สิเซนิสึผมพูดผิดขออภัยนะลดเกตมาก่อนนะครับผมลด cooldown มาด้วยลั่นขึ้นมาเปิดเกาะไม่ติดนินโอเคยังไม่ติด stun นะครับผมทำการปาดเซนยิสึไปก่อนเลยนะครับเซนิสึสวนมา อี เอ็กซ์ ขึ้นมาอย่างนี้จะตายหรือไม่ไม่ตายนะครับผมแต่ อี เอ็กซ์ แบบนี้น่าจะโอเค passive มาไม่ทันนึกว่าจะมาทันนะครับแล้วก็ทำการใช้ skill สามไปก่อนเลยติด stun แล้วก็ heal เพื่อนนะครับผมพร้อมกับ X ขึ้นมาอย่างนี้นินปราดเข้าไปแล้วก็ทำการลดเกตโอเคยอมแพ้ไปนะครับผมอืมทีมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ meta ตัวนี้เนาะอีกหนึ่ง meta แล้วกันนะครับผมเป็น meta ที่ตกลงมาหน่อยนึงแล้วกันนะครับ meta นี้ก็เดิมๆเลยนะทุกคนก็จะเป็นน้องม้องธาตุน้ำนะครับผมเป็นอาร์คธาตุไฟสุดท้ายเป็นไบสันนะครับผมสามตัวนี้ก็ตก meta ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับจริงๆไบสันเปลี่ยนเป็นจินไฟก็ได้นะครับผมจินไฟแล้วก็เป็นออลิเวอร์ก็ได้อยู่นะครับอืมก็เป็นสามธาตุหลักที่ดูโอเคนะครับผม หรือจะเปลี่ยนมองน้ำเป็นแฝดธาตุน้ำก็ได้นะครับ ก็ลองปรับเปลี่ยนกันใช้ดูนะครับผม meta นี้ก็ตก meta ลงมาหน่อยนึงนะครับ โอเคครับผมมาดูวิธีการเล่นกันนะครับ meta นี้หลังๆเริ่ม drop ลงมาเพราะแพ้ในเรื่องของตัวจินไฟหรือว่าคนที่เล่นเป็นนะครับผมก็จะดักด้วย meta แรกเหมือนกันนะครับผม meta แรกก็แอบดูน่ากลัวอยู่นะครับ meta นี้ก็เลย drop ตัวเองลงมาหน่อยนึงนะครับผมอืม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็แอบจะกลัวๆนิดนึงนะครับผมถ้าสมมติว่าคนที่ draft ตัวมาดักตัวพวกนี้นะครับมันจะรู้สึกแบบหงิดๆนิดนึงอ่ะเออ ลดในเรื่องของ cooldown ไปติด provoke ไปสองตัวนะครับผมกันในเรื่องของเนซึโกะไว้ก่อน อย่างนี้ยิงเข้าไปนะครับตัวดับสี่ดับห้าจริงๆจะเล่นเป็นอะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็ buff ขึ้นมาพร้อมกับ heal ด้วย กวาดไปหนึ่งทีนะครับผมทำการ provoke ไม่ติดไม่เป็นไรต่อยไปหนึ่งทีต่อยไปอีกหนึ่งทีพร้อมเกิดนะครับผม อย่างนี้ skill จะพร้อมเลยหรือไม่พร้อมเรียบร้อยนะครับเกี่ยวเข้าไปติด stun เรียบร้อย แต่เนซึโกะยังไม่ตายนะครับผมพร้อม อี เอ็กซ์ ขึ้นมาสวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทีมที่แบบคิดอะไรไม่ออกก็ใช้พวกนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวโอเคครับผมมาดูอีกสักหนึ่ง meta ดีกว่า meta นี้ก็จะเป็น meta อาร์คไฟกับผู้กันน้ำนะครับผมสองตัวที่คิดอะไรไม่ออกโดนแย่ง meta สอง meta นั้นไปหยิบสองตัวนี้มาแทนก็ได้นะครับผมเป็นการตัด meta ของมองธาตุน้ำด้วยนะครับผมอืมก็มองธาตุน้ำมันจะมีในเรื่องของตัวอาร์คไฟด้วยนะครับถ้าสมมติว่าหยิบมองน้ำกับไปสันลมมาเราก็หยิบอาร์คไฟสวนไปเลยพร้อมกับหนึ่งตัวนะครับผมนั่นก็คือตัวผู้กันน้ำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ meta นี้คิดอะไรไม่ออกเป็น meta แบบ ไว้ดักทางตัว meta อีกทีหนึ่งดีกว่านะครับผมแต่ก็มีความเสี่ยงอีกเหมือนกันนะถ้าดับสี่ดับห้าไม่ดูโอเคมากหรือว่าดักทางเขามากก็แอบหนาวๆอยู่นะครับผมอืม buff ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ จริงๆกันตัวลบ buff อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างแหละทุกคนอืม จริงๆลบในเรื่องของ cooldown ไม่ติดนะครับผม อย่างนี้ฟาดขึ้นมาสวนกลับสวยงามสวนไปอีกหนึ่งที ยังไงดันขึ้นมา ติดในเรื่องของเปิดเกาะไม่ได้ล้าง buff เรียบร้อย กันไว้หนึ่งทาง ติด provoke ไว้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าสวยเลยแล้วก็ อี เอ็กซ์ ขึ้นมาแบบนี้ถือว่าจบจบงานได้สวยสุดๆยังไงปาดมาแต่ไม่มี ไม่มีพิษเลยเพราะว่าติดในเรื่องของปีกนะครับผมซัดเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อย คือฝั่งตรงข้ามแอบโชคร้ายบวกกับแพ้ทางสุดๆด้วยนะครับผมมาดูอีกหนึ่ง meta แล้วกันนะครับผม meta นี้ผมจะเรียกว่า meta คนรวยแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยคือตัวนี้หุ่นเชิดธาตุน้ำนะครับธาตุไฟธาตุไฟไม่มีเป็นธาตุลมแทนนะครับผม Oracle ลมสุดท้ายนะครับผมเป็น Oracle มืดอันนี้คือ meta ของคนรวยแล้วกันผมเรียกแบบนี้เนาะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม meta นี้แอบแก้ยากอยู่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนมากก็น่าจะแบนในเรื่องของตัว Oracle ลมซะส่วนใหญ่นะครับผมมามาดูกันเลยดีกว่านะครับ draft สอง draft แรกแน่นอนครับผมมาอย่างนี้ คิดไว้เลยว่าตัวสุดท้ายแม่ง Oracle มืดแน่นอนนะครับผมแต่เขาแบน Oracle ลมตามที่ผมบอกแหละว่าส่วนมากเขาจะแบนในเรื่องของ Oracle ลมมากกว่าเพราะ Oracle ลมมีเรื่องเรื่องของการจุดระเบิดด้วย ถ้าสมมติว่าทิ้งระเบิดไว้มีตัวล้างมีตัวแบบ อ่าขัด turn ได้ก็ถือว่าโอเคนะเออ แต่ขึ้นมาอย่างนี้เรียบร้อยติด stun ไปสองนะครับผมพร้อมจะพยายามกระจ้วงเซนกิสึ เรียบร้อยลด cooldown นะครับยอมแพ้ไปนะครับผมอันนี้คือดีมากลบ buff ลด cooldown ตัวนี้โยนได้ ยังไงก็ได้เข้า turn นะครับผมเป็นตัว meta ที่ดูโกงมากนะครับทุกคนอืมส่วนต่อมาผมขอเสริมแบบดับดักแล้วกันดับสี่ดับห้าเนาะดับสี่ดับห้าส่วนใหญ่ที่เจอเจอนะครับผมแล้วก็เป็น meta อยู่ตอนนี้นั่นก็คืออย่างแรกเลยคือบาเยกธาตุไฟนะครับผมตัวนี้ดีมาก support เพื่อนได้โจมตีได้แล้วก็ถึกด้วยนะครับผมอืมก็สามารถเล่นได้ใบได้ลบ buff ได้ถือว่าเป็นตัวที่ดูครบทางเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือตัวนี้ ดี เค ธาตุน้ำนะครับผม ดี เค ธาตุน้ำก็ถือว่าโอเคนะลบ buff ตัวเองได้ตอนเข้า turn heal ตัวเองได้ถึกด้วยทำ damage ได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดูดีมากๆในช่วงเวลานี้นะครับถ้าสมมุติว่าไม่เจอกับตัวรถเกตจ๋าๆเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดูโอเคมากๆนะครับอีกหนึ่งตัวแล้วกันที่เป็น meta หลักๆในการดักทางนะครับผมก็จะเป็นบาเยกธาตุลมอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลย damage แรงด้วย จวงธาตุไฟก็แรงอยู่นะครับผมตัว skill ของเขาก็โจมตีตาม max เอช พี ศัตรูด้วยนะครับผมแล้วก็ติดในเรื่องของตัวพิษด้วยถ้าสมมติว่าติดพิษตัวศัตรูเข้า turn ตัวที่ติดพิษมันก็จะสามารถเร่งเกจตัวเองได้นั่นเองนะครับอืมก็ถือว่าได้ออก turn รัวขึ้นได้ทำ damage ได้รัวขึ้นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวบาเยกเนาะโอเคครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของ meta หลักนะครับผมอีกประมาณเดือนกว่าๆจริงๆไม่ถึงเดือนกว่าแล้วปะ อีกประมาณเดือนหนึ่งสัปดาห์นะครับผมก็จะจบในซีซั่นนี้แล้วก็ขอเพื่อนๆสู้ๆกันต่อไปนะครับผมผมก็ยังวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดอยู่แถวเดียวนี้แหละพันห้าสี่สิบพันห้าหกสิบพันห้าเจ็ดสิบอยู่อย่างเงี้ยเออตกลงมาหน่อยก็สองทองพันสี่เก้าสิบกว่าก็ดันตัวเองขึ้นอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนอ่ะ สี่ห้า stream แล้วยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยก็ต้อง ขยันขยันในการฝึกซ้อมนิดนึงนะครับผมอีกหนึ่งเดือนสู้ๆครับ ขอให้ทุกคนได้เป้าหมายที่ทุกคนวางไว้นะครับผม วันนี้คลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ที่สำคัญอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไร คอมเมนต์บอกด้านล่าง หรืออยากให้ผมรีวิวตัวไหน คอมเมนต์บอกด้านล่างนะครับ วันนี้หลับฝันดี พีรอบเตียงครับทุกคน
I got issues in my head.
บ๊ายบายครับ ผม
I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, every.